ครับผมสวัสดีครับพี่น้องพ่อกับบ่าวเขียวแบงเนาะ ช่องถิ่นอีสานคือบ้านเกิดครับผม มื้อนี้กลับบ้านคือเก่าครับผม ได้โอกาสมาย่างเลาะโคกเลาะป่า หาแย่ไข่มดแดงนะครับเนาะ นี่แหละครับผมชีวิต ลูกอีสานไปอยู่ไสก็จังไดก็ บ่ลืมถิ่นอีสานบ้านเฮาดอกครับผม หาแย่ไข่มดแดงกินคือเก่า บ่ได้ขึ้นกกโกกกหว่าเด้อครับเด้อขึ้นกกผักกระเดา เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว สีไทยบรรยากาศ ต้นผักกระเดา ไทยห้างมดแดงให้เบิ่งครับผม ไปเบิ่งกันครับผม ครับผมบรรยากาศห้างมดแดงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเห็นบ่อู้อยู่เรื่องปลายพุ่น แต่ว่าบ่าวเขียวแวงได้แย่มาแล้วล่ะ ได้หลายเนาะ พู้นล่ะครับน้ำต้นไม้กำลังเขียวๆนั่นก็แม่นนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงาน แย่มาแล้วนี่ครับไม้เสากับกระคุมดแดง นี่ว่าฉีดตัวเด้อ บ่ได้ถ่ายครับผมบ่มีคนถ่ายให้ตอนแย่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เลยได้มาถ่าย นี่เบิ่งนะครับพู้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ยสวนบ่พี่น้องเอ้ย นะครับ ถ้าสวนเด้พี่น้องเอ้ยผมแย่บ่กี่หั่งเด้อนี่ อันนี้อยู่ในคูนี่ก็บ่แม่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพู้นล่ะ ถึงใบไม้ถึงหยังนำหรอว่าแต่ว่าก็ พู้นล่ะครับ ได้ก่อยได้ก่อยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮานะครับเนาะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลนะครับเนาะ นี่พี่ล่ะครับผม บ่าวเขียวแวงได้มีโอกาสมาบ้าน มาส่องกะบรรยากาศ บ้านเฮานะครับเนาะบ้านนา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แต่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเอามดแดงไปเก็บก่อนครับ ไปเคลียร์ขีดเงียเคลียร์นี่ออกก่อนครับผม เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องถิ่นอีสานคือบ้านเกิดนะครับเนาะ ของบ่าวเขียวแวงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม